ตื้นๆหนึ่งใส่อีก โต เอาไปให้ยังนี่แม่ มาล้างมือ
มาล้าง ล้างมือล้างหน้า
ไปเดี๋ยวมาหาน้องเพื่อนนั่นเด้ 19 ปีกายปีนี้ซาว เริ่มใกล้จะฮอดซาวแล้วพี่น้อง แต่เนื้อคู่ยังบ่มา ป้าน้องละซ้ำกระปู
เออ ไม่เอาเข้ากระยันยันเลี้ยงน้องบุกุ้ม
บ่อันนั้นบ่ แบบบ่ได้ ควบคุมเลยบ่ได้เห็นคุมกำเนิด
กุ้มบ่ได้มันบ่แห้งให้ห้าวหันมันยืน ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อลูกเด้อ
สบายดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่เราจะ มาบ้านนาดีพี่น้องเอ้ย
นี่ โอ้ตื้นๆหนึ่งใส่อีก โต เอาไปให้ยังนี่แม่ มาล้างมือ
มาล้าง ล้างมือล้างหน้า
ไปเดี๋ยวมาหาน้องเพื่อนนั่นเด้ มันอยู่ใส่เนาะ น้องเมญ่าอยู่ใส่นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว อ้าวขึ้นมาแล้ว เด็กเล็กใส่ข้อเสื้อไว้
วันนี้ไปไหน
โอ้
ยังบ่มี
คืออยู่บ่ ฮะ นี่
พันกีบก็ยังบ่มี
นี่ นี่ หมู่เฮากับบ่กล้าคือกันได้พี่น้องเอ้ย ถือมาละ
นี่
นี่ไม่เอ่ย เฮาก็บ่อยากกันล่วงปานนั้น
อย่า
อย่ามัน โอเคไปใส่กินข้าวกับหยังตอนสวยนี่
เซ็งอ่ะ แล้ว
กับอัน
ของกินแล้วมาแต่เฮือนดอง
ป่นปลานี่ละ
อ๋อของกินน้ำมาเป็น
แหละ
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ
ดอง โอเคมา นั่งโอ้ไม่เท่าบ่นี่
โดย
สบายดีเด้อ
สบาย
สบายดี
แล้วขึ้นเทิง
<coughs> บ่นั่งนี่แหละนั่งได้บ่ตันทางเนาะโอ้
ได้
ตันทาง
นั่งลิ้นคุณก็ได้ได้อยู่ห้องคุณก็ได้
บ่มานั่งเล่นพี่ซะอันนี้เถียงน้องเพิ่น มานั่งเล่นอยู่พี่มา
ไป
ป้าหนูอันนี้ไปยังนี่คือนั่งนี่
เอารถได้
รถไถนี่ซื้อจะปีแล้วแม่
อันนี้รถไถเขา รถไถในเพื่อนเลย ประมาณว่า30นี่แหละ
อ๋อ มานั่งเล่นยังไงไหมคนละเสาแล้วนี่ไหม พี่มานั่งพี่ละ นั่งพี่ไหม เดี๋ยวสิถามนี่ ก็ หลังจากที่ ไปเฮาขึ้นมาแต่หน้าเนาะ
ฮ้อนแดด
ป้า อ้ายก็พาผู้บ่าวมาคนหนึ่งอีหลีก็ แต่ว่าเพิ่นบ่กล้ามา จื้อได้บ่ผู้มาดำ อ้ายบ่แม่นดำ
แม่ผู้มาเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าวหั้นน่ะ
เออ
ผู้มาเกี่ยวข้าวซอยน้องอะ
บ่าวมุก
เอ้า จื้อได้อีก เฮ็ดให้จื้อเราได้
เอาเลื่อนเพจได้เห็นเพจเรา
เพราะว่าอยู่ในใจเสมอ
<laughs>
<laughs> พอเลื่อนเฟซเลยเห็น ได้เป็นเพื่อนกันบ่
แอน เป็นบางนะ
ว่างนั้น แต่ว่างนี้เด้
บ่ได้เป็นซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่
โอ้
หน่วยเก่าแล้วมันเพ่
มันเป็นไง
มันตกน้ำ
เป็นไงเมื่อยบ่เฮ็ดนา
กะเมื่อยอยู่
ก็เมื่อยอยู่เนาะ แต่ต้องสู้เพื่อแม่ เพื่อเอื้อยเอาน้องจักคน โอ้ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ก่อน น้องเพิ่นบ่นุ่งเสื้อ
นุ่งเสื้อแล้ว
นุ่งเสื้อไว้แล้วมาเข้ากองน้ำอายมะ
เสื้อสั้นๆนี่มีขบวนนุ่งเสื้อ
อันนี้น้องผู้ที่เท่าไหร่
อันนี้ก็แปดแปดผู้ที่เก้าผู้ที่
ตอนนี้น้องเมญ่าเพิ่นพัก
ยังเหลือเก้าคนพี่น้อง
ตอนนั้นไอ้มาถามตอนนั้นเท่าไหร่16
19
19 ปีเนาะ
เก้า แม่
19 ปีนี้
เก้าปีกาย
19 ปี
19ปีกาย
แล้วนี่
กายปีนี้20
นี้
เก้า
เริ่มใกล้สิฮอด20แล้วพี่น้อง แต่เนื้อคู่ยังบ่มา แต่ว่าคือครอบครัวของน้องเพิ่นนี่อยู่กันอยู่เก้าคนเนาะ เก้าทั้งแม่ว่ะ
รวมทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพอดี12 คนอยู่เฮือนหลังเดียว
โหลนึงปาดแล้วเฮ็ดนาผืนเดียวนี้เลย
นั่นแหละ
อ๋อ แล้วมันกุ้มจักเดือนนาน้องนี่
ประมาณ
พอดีจุเข้าไหม้ว่าซั่นซะพอดีฮอดเดือน11พอดีเกี่ยวเข้าไหม้แล้วพอดีเข้าไหม้เลย
อ๋อ
ปีนี้มันเบิดแล้วเขา
ปีนี้บ่จุซ้ำ
โอ้ยังอยู่ยังสาวเป๋าอยู่แต่ละพอดีจุเข้าไหม้นะว่าซั่น
อีก3 เดือนเนาะ
นั่นแหละ
อีก3 เดือน โอ้ก็ยังดีได้นี่ก็ยังดีที่ว่ามันถ้าว่าซื้อตื้มเล็กน้อยก็ยังใครเนาะเฮ็ดนานี่
ได้ซื้อ
บ่ได้จ้างติ
บ่ได้จ่ายมีแต่ไทยเงินมีแต่ลูกตลาด
มีแต่ลูกแต่หลานอีหล่าเอ้ยกกมันบ่
แม่
เป็นเอ้ยกกเมื่อยแฮงบ่เป็นเอ้ยกกเอาน้องนี่แม่นบ่
กะบ่ได้เมื่อยนะ
สบายเนาะใช้ชีวิตแบบชิลๆมีความสุขบัดหลังจากกันแล้วไร่แล้วนานี่น้องไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอยู่ไส
ดงไต
โอ้เกี่ยวกับหยัง
บ่อเกลือ
หั้นแหละเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
ไป ເປັນ แม่ครัว
ไปเป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัว
ไปเป็นแม่ครัวให้เขา
โอ้ เฮ็ดกินหยังเป็นเฮ็ดหยังเป็นแด่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ กับหยังอีก
ทอดไข่
โอ้ทอดไข่ก็เป็นโอ้คนจีนเขาจ้างว่ะ แกงหน่อไม้นี่
จ้างกับแบบพวกไปล้างผักล้างมี่อะไรค่ะบ่แม่นถ้าเป็นบ่แม่นถ้าเป็นแม่ครัวแล้วไปซอยเขาชื่อพวกล้างผักล้างมี่ล้างซีนล้างอย่างซอยเขานะ
เขา อ๋อซอย เอาใหม่ก็ไปซอยไปซอยไปซอย ซอย เข้าใจ แล้วอัน น้องไปอยู่หั่นจักเดือนละ
ยังไม่ได้ไปจักเทื่อเลย
เอ้า ว่าอยากไป
ได้บ่เพิ่นไปได้ประมาณวง3 เดือนนี่แหละ
บ่แม่นไปเวียงอะนะ
ขึ้นมา
อืม ไปเวียงนี่ก็เป็นแม่บ้าน
แม่น
เดือนเท่าเลย
3 ล้านปลาย
โอ้ คันมีผู้ชาย อยากมาเอาน้องเป็นแม่บ้านถาวรน้องสิเอาเงินเดือนเท่าใด
3 ล้านปลายก็ได้ ตามที่ให้
คือบ่เอาเงินเขาหามาได้เอาหมดเลยล่ะบ่
บ่
เอ้าเฮ็ดได้เป็นแม่บ้านถาวรเนาะ
ตามที่เขาให้แล้วเนาะ เขาเป็นแม่ เป็นลูกน้องเขาเด้
บ่แม่นเป็นลูกน้องแล้วไปเป็น ครอบครัวเขาแล้ว
โอ้บ่มีไผเอา
โอ้ย เอาพี่น้องก็ที่จริงชีวิตน้องก็น่าสงสารอยู่เลยพี่น้องต้องดิ้นรน ดิ้นรนช่วงที่บ่ได้เฮ็ดนาเนาะนี่ล่ะ ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ไปอยู่เวียงเดือนเมื่อกี้นี่เนาะ3 เดือนได้หยังแหน่ไปเวียงจันทน์
ได้ข้าวซื้อข้าว
ซื้อข้าว ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เครื่องนุ่งนี่ซื้อเปลืองบ่
บ่ได้เปลือง
นุ่งหยังก็ได้เนาะ ถ้ามี FC อยากฝากเป็นเครื่องมือสองก็สิเอาอยู่ว่ะ
เอา ไม่ได้รังเกียจ
บัดตอนอยู่บ้านนี่จะเฮ็ดหยังซะล่ะหลังจากเขาแล้วนานี่
อยู่บ้านนะ
ตอนที่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
ตัดไม้เผาถ่าน
เผาถ่าน
โดย
ไม้นี่เป็นไม้รับบ่
แม่
อ๋อขายเนาะ เป่าเท่าเลย
เป่า30ปลาย ตะกี้เลยเป่า15,000
ไม้จิกเนาะ ขุดนี่ว่าขุดเป็นขุม
บ่เอาขี้เลื่อย
เอาขี้เลื่อยอ๋อเข้าใจละ เอาขี้เลื่อยมาถมไม้แล้วก็ จูด เบิ่งน้องเพิ่นพี่น้องทางหลังน้อยๆเรียนกันเลย
นี่ผู้น้อยสุดเลยผู้ล่าเนี่ยผู้ที่10ตอนนี้
เออ
ถ้าไล่ทั้งผู้เสียเป็นผู้ที่10
โอ้
แล้วยังเขา
ลูกเจ้านี่10 คน
แม่นแหละ
ปาดโธ่
เสียผู้นึงเอ้าหัวไอ้นั่นแล้วไม่รู้ ลง
แบหัวเพียงหัวไปเลย
แม่นแหละ
ปีต่อปีเลย
แม่นแหละ
แล้วสุดท้ายแล้วพ่อไปใส่
พ่อนี่ฟ้า
หนีโอ้เอาจนได้ลูกคนเก้าคน10คนแล้วก็หนี
หนีเพิ่นให้คำตอบแต่เพิ่นว่าค่าเลี้ยงลูกลูกจะหลายโพสแล้วเพิ่นไป
เอ้า
กินหยังกับบ่ทันลูกเพิ่นเว้าแนวนั้น
เอ้า แล้วไผเฮ็ดล่ะบัดนี้
ก็ลูกเพิ่นหั่นแหละก็เพิ่นบ่มีคนรับผิดชอบ
ฮะ ตายสุดท้ายภาระตกมานำผู้นี้ตื้มอีก
แม่นแหละแม่ผู้นี้กับแม่ละฮักละหลาย
คือแบบซี้พี่น้อง ที่จริงอะที่แรกอะเอาแต่งงานกันมาเนาะแม่กับพ่อน้องเนาะและเอามาได้ลูกผู้ที่10ผู้นี้ยังน้อยส่ำใดผู้ที่10นี่
ผู้นี้บ่ผู้นี้อยู่ในท้องได้4 เดือน
อ๋ออยู่ในท้อง4เดือนแล้วหนีตอนนั้นน้องอายุจักปี
15
15
โอ้แม่น
ตอนช่วง
ช่วงพ่อคนหนีป้าละ18
แม่น16 16ได้
จักปีละตอนแต่เราหนีมานี่
ได้3
3กับประมาณ17แล้ว16 17ปี
7
เอา
3
ตอนนั้นเลยอยู่บ้านนี้
โอ้แต่ก่อนอยู่พี่
แม่แหละเพิ่นมาใหญ่อยู่นี้
อ๋อ
หนีออกจากแม่อายุ13 ปีมาอยู่น้าสาวจนใหญ่เป็นสาวอยู่บ้านนี้
อืม
แต่เพิ่นบ่แม่นอยู่บ้านนี้แท้เพิ่นอยู่บ้านน้อยอยู่บ้านนี้นะ
อ๋อนี่อ้ายถามความรู้สึกเด้อตอนที่น้องรู้ว่าพ่อหนีปะแล้วบ่กลับแล้วความรู้สึกของเจ้าเป็นจั่งใด
ก็บอกบ่ถูก
เสียใจ
แม่น
ได้ไห้บ่
ก็ให้อยู่
คันเพิ่นว่าเออพ่อสิกลับไปหาพวกลูกเด้อนี่
บ่
บ่เลย
เผลอๆจะฆ่าให้พ่อ
อยากฮ้าย
แม่น
เครียดเนาะตอน
เอากินน้ำอุ่นลูกแม่ตู้บ่มีน้ำเย็นเด้อ
โดย ขอบใจขอบใจ
เออ
ตอนเราลำบากแหละหนีปะเนาะ
สดน้ำอุ่น
คักแลน้ำอุ่น
แต่ตอนนี้ก็ยังลำบาก
<laughs> ต้มน้ำสร้างเฮากิน
ก็น่าสงสารในชีวิตเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายเตียงสิมานำเสนอให้เพิ่นได้เบิ่งตึ้มว่าเออชีวิตของเขาเจ้าเป็นแนวใด
ทุกข์ยากลูกเอ้ยผัวก็บ่มี
ลำบากส่ำใด
ก็อยู่นำแม่เฒ่านี่แหละ
ยังว่ามีพ่อมีแม่ครึ่งกับพ่อแม่บ่ครึ่งให้แล้ว
เนาะนานี่ก็นาอีแม่แม่นบ่
โดย
แล้วแหละเอาลูกนี่
ลูกนี่อยู่นำแม่นี่แหละ
มาเฮ็ดเนาะ อืม
เออมันบ่มีที่พึ่งเลยผัวทิ่มแล้วก็แม่นี่ฮุบเอามาอยู่นำแม่
ลูกเพิ่นหลาย
โดย เก้าคนลูก
ลูกเก้าคน
ผู้นี้แหละลูกสาวกก
อ่า ผู้ชายจักคนแม่
ชายสอง ผู้หญิงเจ็ด
อ่าผู้ชายสองหญิงเจ็ด
อันนี้แหละลูกกกคนแหละ
นี่ละหาผัวรวยๆ
โอ้ย ลูกหลานไม่หาให้น้องดีกว่า
พร้อมหรือเปล่า
อีต้นซาดแน่ลูกเอ้ย
ยัง เออยังน้องยังแต่ว่าก็ช่วยส่งเสริม ได้อยู่ เนาะ
หาให้น้องให้นุ่งแน่พอมีชีวิตชีวา
เอาผู้บ่าวเนาะ บ่ฟ้าวเอาผัวแต่เอาผู้บ่าวเนาะ <laughs> ว้าน้องละซ้ำกระปู
เออ ไม่เอาเข้ากระยันยันเลี้ยงน้องบุกุ้ม
บ่อันนั้นบ่ บ่แบบบ่ได้ ควบคุมเลยบ่บ่ได้อันคุมกำเนิด
คุ้มบ่ได้มันบ่ทื่อ
โอ้
แค่คุ้มแล้วละนอนลอยอยู่เป็นทิศก็โง่หัวบ่ได้
โอ้ คันคุมผัวได้สักไคเนาะบ่ให้นอนนำ
เออ มันกับบ่เว้าแล้วลูกเอ้ย
<laughs> เออ เอาเดี๋ยวจังหาคนมาไถนาซอย
โดยโดยโดยอ้าวขอบคุณขอบใจ
เนาะ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องสำนี้จังหน่อยน้องก็พักผ่อนหน่อยหนึงก็จะได้ลงดำมันบ่บัดนี้
แม่
อ่า
กากับลูกแล้ว
โดยเดี๋
อันนั้นละให้ลูกเคยมาแต่การมื้อแรกแล้วให้มันคาดให้
ยว อ่าแสดงว่าคาดก่อนจะได้อันขนลงนี่เนาะ
โดย
ยังนายังบ่ทันได้คาดเนาะ
คาดแล้วเบื้องนั้น
คาดแล้วเนาะ
เบื้องนี้
โอ
แล้วเอาน้ำเข้าค่ะ
้ โอ้เอาน้ำเข้าหน้าอีก
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่งกาน้องจังหน่อยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกาจังหน่อยกาน้องจังหน่อยหนึ่งไปเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดยอ่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกางามส่ำใดละ
หน้าเฮาเบิดแหละนี่ค่ะ5 เฮกตาร์ปลาย
โอ้ ฮึบ ฮึบ ว่าสิเฮ็ดมากวบแบบนี้ มาเบิ่งกาเพิ่นพี่น้อง เอาไปเลย อึบ เอา ตอนนี้อยู่บนสูง จักมื้อละนี่กานี่ อ๋อมาที่ป่าละ ลกตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้เด้ตัวนี้ก็กาอยู่บ่ ของน้องว่านน่ะว่าหรือว่ายอด
ว่าเอา ไม่เคยยก
อันนี้เฮ็ดได้หยังอันนี้
อันนี้ดำ
ฮะ
ดำ
ดำอีหยัง
แหก
เข้า
แหก
ฮะ
แหกลงมืออันนี้ตามมือ
แหกลงมือ
บ่อันเข้าลกเอาอยู่นี บ่ได้แหก
โอ้
บ่มีนาแหกหวะ ยัง
สิแหกมื้อแลงนี่เลย
มื้อแลงเว้ยได้เบิ่งอยู่บ่นี่ อ้ายได้เบิ่งอยู่บ่ ได้เบิ่งตอนแหกเข้าเนาะ มาเบิ่งกาเพิ่นพี่น้องเบิ่งกาเพิ่น นี่ลกแสดงว่าตอนแรกนี่ยังลกอยู่เพิ่นบ่นี่
บ่ดำ
เอากาบ่ถึงนี่หวะ บ่ดำพอติ บ่ลกเลยจ้ะ ไปลงลกเลย
อ๋อ
มันนอนเนาะ ไปไปไปเอาอันนี้ก็กาพี่น้องตอนไอ้มาปีกายนี่ เกี่ยวข้าวแถวนี้เนาะ
ไข่นี่
ให้นี้
แม่น
เออ นี่แหละให้นี้เลยพี่น้อง
แต่ว่าตอนนั้นน่ะ 2-3 มื้อมาเป็นไข้
เป็นไข้เป็นหยัง
อ๋อ สมัครน้ำหอม
สมัครน้ำหอม
สมัครน้ำหอมบ่าวมุก
สมัครน้ำหอมบ่าวมุก โอ้ บ่าวมุกอย่าสูใส่น้ำหอมเลยเด้อ ผู้สาวจะเป็นไข้ <laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้สาวสมัครน้ำหอมจะเป็นไข้ เดี๋ยวเราไป พักก่อนเดี๋ยวรอเบิ่งตอนน้องลงไป ดำนาเนาะ หมดแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นก้าบ่อนเพิ่นบ้าน เพิ่นจะบ่ได้ยอดอันนี้ฮะ หลังจากเพิ่นไถแล้วก็คาดแล้วเพิ่นก็บ้านเฮ็ดก้านี่ครับ อันนี้คือที่ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายนี่แหละ ตัวนั้นคือที่ ทางนั้นคือที่ประมาณ เกือบควบหนึ่งพี่น้องเลย ไปเนาะพี่น้อง ก็ บรรยากาศคือท่านผู้ชมได้เห็นกี่ละเงินน้องเพิ่นนะ
แห้งให้เห่าหันมันยืน ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อลูกเด้อ
คันหาผัวให้หลานเจ้าได้นี่แฮงสิได้บุญ
เออสาธุหาให้เพิ่นแน่
หาแฟนหาแฟน หาแฟน หรือว่าหาพ่อแม่เลี้ยงดูก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย
เพราะว่า
ได้ก็ได้
เพิ่นยังบ่พร้อมที่จะออกเฮือนเพิ่นยังเบิ่งน้องเพิ่นก่อนคือกระปูดิพี่น้อง <laughs> หยาบๆอยู่
ลูกยังน้อยน้องยังน้อยอาศัยคนเป็นผู้ใหญ่เบิ่งแยง ความทุกข์ยากกันในนี้แหละแม่ตู้ก็ทุกข์ลูกเอ้ย